เจ้าบอลแสงมณีครับผม ซ้อมหนักมากช่วงนี้ ซ้อมหนักก่อนวันพักนะครับผม เร่งเร่งเร่ง ตุ้ยเท่แสงมณี หุ่นมือเงินแสนเขาหุ่นเกษตรแหละครับผม หุ่นบ่ไหมีกล้ามแต่ลองมาจำเนื้อตัวด้วยแข็งปานเล็กหมดละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เตะแห้งพูด เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผม แล้วแต่หลักสูตรของเทรนเนอร์แต่ละคนนะไม่เหมือนกัน ซ้อมอีกอย่างต่ออีกอย่างก็มีนะครับผม ถามว่าน่าเล่นไหมแสงมัน เอาละเว้ย วรายุทธติดตามนะครับ วันที่ 26 นะครับผมอำเภอลือสอที่นราธิวาสนะครับแฟนๆชาวใต้อย่าลืมพลาดนะครับผม มวยคุณภาพระดับแนวหน้าของเมืองไทยครับ 10 วิ 5 วิ พูดแล้วเป็นไงอ่ะ